สลามทุกคนนะครับ ปั่นจักรยาน เก็บมุมสูง บ่อลูกรัง บ้านป่าโอน มาให้ทุกคนรับชมกันนะครับ มีโอกาสได้ปั่นจักรยาน รับลมชมวิวยามเช้า ซึ่งผมก็ไปสะดุดตากับมุมสูงของบ่อลูกรังนะครับ จะมีนะครับธรรมชาติที่เขียวขจีเป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ แต่ที่เราเห็นได้ชัดที่สุดนะครับ นั่นก็คือสวนยาง และก็มีการทำไร่ปลูกผักในบริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับก็จะมีบ่อลูกรังนะครับอยู่สองที่ด้วยกันนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็มีต้นกฐินนะครับขึ้นเต็มเลย ซึ่งบางวันนะครับก็จะมีหมอกให้เราได้รับชมด้วยนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับก็จะเป็นบ้านป่าโอน อันนี้ก็จะเป็นบ่อลูกรังนะครับเดิมมีการทำขนำนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดนะครับ ซึ่งมองไปสุดลูกหูลูกตาก็จะมีภูเขานะครับที่เขียวขจี คุณสำหรับการติดตามนะครับ